นะเดี๋ยวผมไปวันนี้ดูเดี๋ยวเช็คของอย่างนู้นนี่นั่น ช่วงบ่ายปุ๊บ ตกลงราคากัน เราก็ไปสั่งของมาเลย
ครับผม
แล้วก็ช่วงสั่งของมาเสร็จปุ๊บ เด็กๆเขาก็มาขุดหลุมเลย วันพุธ
ช่างก็ว่างพอดีเลย
ครับว่างพอดีเลย
ครับ
รับงานมาเยอะพอช่วงนั้นก็ว่างพอดีเลยหยุดช่างอีกคนหนึ่งก็คือติดงานรับไม่ได้
ครับผม
และพอมาวันที่ 24 ตามนัดหมายที่หลวงปู่บอกว่า วันที่ 24 ลึกกระซอร์เธอกระตวมเด้อ ทีนี้ก็ถึงวันที่ 24 ก็ซื้อผลไม้รากไม้ซื้อเครื่องดื่มต่างๆมา แล้วก็ข้าว แล้วก็จุดธูปด้วยวันนั้น
ก็เห็นนั้นเห็นมีเส้นไหว้หลวงปู่
9 ครับจุดธูป049เนาะแล้วก็มาวันศุกร์ก็ออกเลขลาวเลย
049เลย
ครับออก0ออก49เลย
ไม่รู้ใครได้ดูคลิปหรือเปล่าบางที
ครับ
FC มีแต่เล่นรัฐบาลเนาะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไร
แต่พอตั้งเสานี้เสร็จปุ๊บเราจุดธูปแล้ว เด็กน้อยก็เนาะตามภาษาเด็กๆช่างก็หัวเราะตามภาษา และที่ก็ถ่ายทำยกหนึ่งสองสามสี่แต่ยังไม่ยกแค่ยกเสาไปเสาที่หนึ่งเสาที่สองปุ๊บมาเลย
เสียง
เสียง40กว่าลูกเลย
ดังมาก FC
ครับ พี่ทำยังไงก็พี่ก็ศึกษาถ่ายอันนี้ก็ผมบอกกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่อย่าให้มีเหตุการณ์มาแบบนี้ ก็นะนึกในใจเนาะบอกหลวงปู่ปุ๊บไปจุดธูปก็บอกช่างว่ายังไงก็ต้องยกเสาให้เสร็จก่อนค่อยหนี
ครับผม
แต่ทีนี้ได้สามสี่ปุ๊บเทปูนอะไรปั๊บมาหนักกว่าเดิมเลยทีนี้ไปต่างคนต่างไปของยังไม่เก็บเลย
เหตุของยังเก็บวางในนั่น
วางไว้แบบนี้เลย ครับมันมีระนาด
เป็นเหตุ
ก็เอาแต่รถเข็นไปไว้ฝั่งโน้น
โรเห็น
ครับ
โดน
พอไปถึงบ้านปุ๊บผมก็อยู่ยังไม่ได้ออกไปไหนก็นอนอีกคืนนึงฟังเสียงก่อนพอคืนที่จะไปนั้นก็ลูกชายก็เป็นผู้ช่วยเนาะมาบอกพ่ออยู่ไม่ได้แล้วทางการเขาสั่งแล้วถ้าทางนี้ยิงตรงช่องงามยิงต้องพลิกยิงเราอยู่ไม่ได้แต่เขาตรึงตารางไว้หมดก็คือทางการสั่งให้อพยพไปก็ต้องไป
ครับ ก็ต้องไปครับ
ผมไป3 วันหลวงปู่ไม่ให้อยู่ผมมาจุดก่อกองไฟให้ปู่คือตอนผมไปก็มีลูกชายมาดูแลก็ยังมีรูปภาพที่เขาอันนั้นอยู่ก็มาดูแลประมาณกับ
คือไม่ดับเลย คือ
3 วัน
ก็ดูแลไฟหลวงปู่ไม่ให้ดับยังไงก็ไม่ดับ
ครับไม่ครับก็มาทุกคืนแต่พอผมมาปุ๊บก็ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวผมอยู่แล้วก็มีชรบประมาณ6
ครับ
คน ที่มาเฝ้าดูแลที่นี่ ก็ไม่ได้ว่าอยู่ตลอดหรอกคือเขามาปุ๊บแล้วก็ไปรอบหมู่บ้าน
ครับ
พอประมาณ6 ทุ่มกว่าก็มาดูกองไฟแล้วก็ไปที่ก็เช้าก็มาอีก
ครับผม
ลูกชายเป็นคนดูแลแทน
FC ก็เป็นห่วงอยู่หลายหลายคนนะครับก็ขอบคุณ
ครับ
FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณ FC ที่โทรมา
เป็นห่วง
ไถ่ถามก็ ช่วงนี้ก็ยังมาไม่ได้ครับทางการเขายังไม่พร้อม แต่ผมอยู่ไม่ได้ครับต้องเข้ามา
ภารกิจใหญ่ก็คือนี่กสิณไฟหลวงปู่นะครับ
ครับ กสิณไฟหลวงปู่
ครับเดี๋ยวต้องดูยังไม่ให้ดับ
ครับ
ที่จริงก็อยากจะฝาก FC อะไรไหมว่าช่วงนี้ FC อยากจะมาได้ไหม พี่ทัด
ก็ มัน50-50นะพี่คือ
อย่าเพิ่งมาเนาะ
ครับอย่าเพิ่งมาดีกว่า
เพราะทางการยัง
ครับทางการยังไม่ประกาศคือทางหน่วยพักพิงคือศูนย์อพยพนั่นแหละ
ไม่ประกาศนะครับ
เขายังไม่ประกาศให้มาก็น่าจะอยู่อีกประมาณสัก2-3 วันหรือ4 วันเห็นเขาบอกว่าวันที่ 4 หลังวันที่
ครับ
4เขาจะให้มา
แต่สังเกตดู ที่ผ่านมากับหมู่บ้านก็เงียบไปหลาย
โอ้เงียบกริบ
เงียบกริบนะครับทุกคน
ผมมานอนกระท่อมกับหลวงปู่แต่ก็ไม่เงียบหรอกผมแต่พอเดินเข้าไปในหมู่บ้าน สงัดกริบ
มีเสียงระเบิดตกบริเวณนี้ไม่มีนะไม่มีเนาะ
ไม่มี
บ้านเราไม่มีนะครับ
ครับพี่แต่มันอยู่ใกล้กัน ครับแต่ถ้ายิงฝั่งนี้ จากนี้ไปประมาณ10 กว่ากิโล แต่เขาไม่ยิงฝั่งนี้แต่ทางการเขาไม่อยากให้ มีอะไรก็เลยให้ อพยพออกก่อน
ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับเหมือนปี26อันนี้ตกตรงสระน้ำใกล้หมู่บ้านแล้วก็ตรงป้ายเข้าหมู่บ้านตก2 ลูก อันนั้นปี25
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันที่24หรือวันที่24 24หรือ42เนี่ยเป็นวันที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรหลวงปู่ถึงมาเข้าฝันในพิทัศน์ยกเสา
ยกเสาวันที่ 24แล้วก็เป็นวันครูด้วยครูบาอาจารย์
สี่ต้น ครับเป็นเสาสี่ต้นด้วยเนาะ
เสาสี่ต้น
ยกวันที่4เสาสี่ต้น
แต่ถ้าดูการปริศนาหลวงปู่ที่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับผม
เสาสี่ต้นองค์สี่ต้นคือวันที่24 24เป็น8บางทีอาจจะเป็น248หรืออาจจะเป็น244ครับ
แต่ในเลขอาจจะเยอะ
ผมตีเป็นอย่างนี้ครับ
ถ้ามันแล้วแต่ดวงใครนะครับ
ครับ
ถ้าตีให้เลขมันจะเยอะเพื่อ FC แล้วดูแล้วไม่เลขเยอะจัง
เอา ที่เราชอบ
เอาที่เราชอบ
เอาที่เราชอบที่เราก็พูดไปต่างๆนานา
ใครชอบ ก็พูดให้ฟังเฉยๆ
เลขเสาเอกก็มีครับพี่เลขเสาเอกก็มี
อยู่ฝั่งนู้นไม่เลขอะไร
อยู่ฝั่งนี้
FC มีดูให้ FC หน่อยครับ
ดูเลขท้ายเขา167
เลขไทย167อันนี้เป็นเลขเสาเองเฉยๆนะครับ
ครับ เสาเอกที่เขาเขียนเบอร์โทรเอาไว้ แล้วก็มาถูกกับตัวนี้ด้วยพี่
อ่ะโชว์เลขให้ FC ดูเลยครับโค้งสุดท้ายมีอะไรบ้างอ่ะ ตัวเดิม
ก็ตัวเดิมพี่
นึกว่าไป นอนที่นู่น3 คืนได้เลขใหม่ไม่มีนะครับ ตัวเดิมเลยบ่
ก็ไปทางโน้นก็ เห็น633
เอา633เดี๋ยวเราให้ FC เป็นแนวทางกัน
ครับ อันนี้
ก็มีตัวเดิมคือ 8183
ตัวเดิมพี่ อันนี้ฝันต่องวด183แล้วก็
ครับผม
79 79ผมจะเขียนตัวเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็ถูกกับเลขเสาเนาะถ้าเลขเสามัน167ก็คือ179เหมือนเดิม
ตัวเดียวกัน
อันนี้คือผมจำความฝันไม่ได้เพราะมันนานคือฝันได้ยินเสียงเลยนะ
103นะ
ครับท่านจะบอก6ตัวเลยพี่มาอย่างนี้103 139 103 139บอก 3ครั้ง
103นี่เป็นเลขเก่าเลขเก่าที่
เลขถนนครับ
เลขถนนเลย
ครับ
เลขถนนที่หลวงปู่ให้พี่ทัด อะไรนะเดินเข้ามาแล้วมาอยู่ตรงนี้นะที่
เดินเข้ามาแล้วก็มาหยุดตรงเลขถนน139ตอนออก19เนาะ19วันที่19แล้วก็10ไป103กวาดมาแล้วก็
ครับ
มาหยุด ตรงกองไฟและก่อไฟก็ไม่นึกว่าจะออก243เนาะช่วงนั้น
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปบนกระท่อม อยู่ในว่าวก็คือตัวนี้
คือตัวนี้อะทุกคน
183ตอนแรกผมให้083เนาะ แล้วก็083ก็เอา183เพราะมี083อยู่ตัวนี้03ตัวนี้แล้ว ก็ตามนี้
เอาตามนี้นะครับ
ครับตามนี้
ไม่เยอะเลขโค้งสุดท้ายก็มี3แล้วก็
ครับ 79
79แล้วก็จะมี
103
103
139
139มีแค่นี้
ถ้าลองเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนลองซื้อดู103 139 6ตัวลองซื้อดูเพื่อถูกรางวัล
อย่าลืม ติดตัว ครับ
ใกล้เคียงหรือถูกรางวัล ที่หนึ่งที่สองที่สามอันนั้นอยู่ที่ปู่ให้
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมวันที่ที่เขายิงกันด้วยนะครับ24
ครับ
24เพราะเลของค์เลขยกเสา
ครับ
มาตรงกันหมดเลยครับ
ตรงกันหมด
ทั้งยกองค์ขึ้นเสา
แล้วทำไมหลวงปู่ต้องให้ยกวันที่24อันนี้ผมก็ คิดได้ว่าวันที่24วันพฤหัส เป็นวันที่ วัน
วันครูใช่ไหม
ครูบาอาจารย์ที่เขา อย่าง
เรียน
ทุกอย่างนี่แหละพี่อย่างครูบาอาจารย์เรานับถือหลวงปู่ก็เป็นวันครูครูบาอาจารย์ที่เรา นับถือเคารพก็เป็นวันครูครูในหมู่บ้านก็เป็นวันครูครูพ่อแม่ก็เป็นวันครู ครับวันสำคัญ
วันสำคัญวันยกเสา
ครับ ยกเสา
ผมก็ไม่รู้เลยว่าพี่ทัศน์จะยกเสาวันที่24เราก็นอนอยู่บ้าน
ครับ
พอดูแชทมาบอกว่าหลวงปู่ให้ยกเสานี่ก็รีบมาตอนเช้า
ก็แชทวันนี้พี่พันธ์ก็มาทันทีเลย
ตอนเช้า
ครับตอนเช้า
โดยเราไม่รู้ว่าจะมีการยิงกันไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับไม่เขาไม่ได้บอกว่าเช้าจะยิงกันเวลานี้วันนี้เขาไม่ได้บอกการยิงกันเขาไม่ได้บอกก่อน
พอมาถึงนี่กำลังตั้งนะโมสามจบกระดินตุบตับตุบตับแล้วทำไงดีเนาะหลวงปู่
ก็ตะเข็บชายแดนนี่ก็ลำบากหน่อย
ครับ
ครับถ้ามีแต่เรื่องแบบนี้ก็ลำบากจริงๆ
ก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก ให้กำลังใจนะครับผู้ที่อพยพอยู่ตาม ศูนย์ต่างๆนะครับสู้ๆนะครับ ให้ฟังทางการเนาะ
ก็สู้ไปโดยการฟังทางการดีที่สุดแล้วแต่ช่วงนี้ยัง
ครับ
คนที่อยู่ข้างในยังไม่ต้องเข้ามาหรอก เพราะ ปลอดภัยก็ประมาณ 70% ยังไม่ปลอดภัยก็ประมาณ 30-40%
ครับในช่วงนี้บางอย่างเราก็ไม่บางอาจที่จะไปไล่สดตามศูนย์ต่างอะไรต่างๆไม่เอาเลยนะครับ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ครับไม่ได้
คือคลิปที่อยู่ในศูนย์เป็นความ
ครับ
ไม่ให้บกพร่องนะครับ เพราะว่าเขาทำงานลำบากใจกับผู้ที่ดูแลศูนย์นะครับ ถ้าเราไป
ครับ
ไลฟ์สดหรือเผยแพร่ไปเนี่ยบางทีเขาจะจับพิกัดได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดนะครับ แค่เราไปถ่ายที่ไหนก็ตามนะครับลงไปแล้วมันจะจำที่เราถ่ายได้เลยนะครับ แค่ภาพตัวเดียวมันจะจำว่าเราถ่ายที่ไหนได้เลยนะครับ มันจะบอกพิกัดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการเสี่ยงมากนะครับ ในการที่ลงคลิปลงอะไรนะ เราจะไม่ไปถ่าย ให้เห็นแต่ว่าที่นี่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าที่นี่ของหลวงปู่ มั่นใจนะครับพี่ทัดมั่นใจเนาะ
ครับ ครับ
พี่ทัดบอกมั่นใจไม่อยู่กับหลวงปู่ไม่ต้องกลัว
ครับ
ในแควนเรียนหลวงปู่อยู่
ไม่กลัวก็ต้องมีเลยพี่
อยู่ไม่ได้ในตรงนี้
ก็นี้ไปก็ไม่นานก็ประมาณ3 วัน
3 วัน
3 วันก็เหมือน มันเหมือนเสี
3 เดือน
ยงแว่วแว่ว บอกหลวงปู่ว่า มังการานอพองคือไม่มีคนอยู่ด้วย ผมก็ต้องมาบอกลูกสาวว่าเออลูกสาว ปกติก็จะมาสิ้นเดือน